สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer อีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้นะฮะก็ วันพรุ่งนี้นะครับจะมี Love t r o t นะครับฟอร์มอวตารนะฮะจะเปิดตัวใน Elite นะฮะ Elite Boss นะครับ ก็ ตัว Love t r o t นะครับจะมาใน Elite เป็นยังไงนะครับ ก็คือมันจะเป็นยิมพิเศษนะครับเป็นยิมพิเศษที่มีสัญลักษณ์ที่บอกว่า EX Rate ยิม นะฮะสมัยก่อนจะเอาไว้ตีพวกโปเกมอนแบบ เขาเรียกว่าอะไรพิเศษหน่อยเช่นสมัยก่อนนู้นก็ต้องเป็นมิวทู นะครับแต่ว่าได้มีการปรับเปลี่ยนแล้วนะครับเมื่อก่อนจะต้องได้บัตรดำด้วยนะครับคือทุกคนต้องไปตียิมนั้น บ่อยๆเอาตัวไปวางไปทำเขาเรียกอะไรไปปฏิสัมพันธ์กับยิมนั้นๆถึงจะได้ตั๋วสีดำมาแต่ตอนนี้ตั๋วสีดำยกเลิกไปแล้วไม่มีอีกแล้วนะครับก็จะเป็น บอสที่เกิดขึ้นมาเลยนะฮะและยิมพวกนี้อยู่ที่ไหนอยู่ในสวนบ้างนะครับอยู่ในมหาวิทยาลัยบ้าง นะฮะ ก็ต้องไปตามดูนะฮะหน้าตามันจะเนี่ยฮะมันจะขึ้น EX Rate Gym เหมือนในรูปเนี่ยนะครับ ก็ วันนี้นะครับมันเกิดแล้วนะครับ มันจะเป็นบอสนะครับนี่เลื่อนมาปึ๊บ บอสตัวนี้นะครับมันจะเกิดนะครับวันพรุ่งนี้เวลาไหนบ้างนะฮะบางยิมจะเกิดตอนเที่ยง บางยิมเกิดบ่ายโมงและเดี๋ยวสักพักนะครับยิมที่จะเกิดในช่วง5โมงเย็นกับ6โมงเย็นเนี่ยนะครับก็จะมานะฮะตอนนี้ยังไม่มาหลายคนบอกเอ้ยทำไมฉันยังไม่มีนะฮะเดี๋ยวรอช่วง5โมงเย็นกับ6โมงเย็นนะครับมันจะขึ้นค้างไว้24ชั่วโมงเลยจนถึงเวลาตีวันพรุ่งนี้ นะครับเพราะฉะนั้น นะฮะยิมวันพรุ่งนี้นะ6โมงเย็นเนี่ยนะฮะก็จะมีบางยิมเท่านั้น นะฮะที่อาจจะไม่เกิดไข่ไอ อะไรนะที่เป็นชั่วโมงตีบอสนะฮะแล้วแต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่า ไอไข่เอลิทเนี่ยนะครับ มันจะเกิดแค่30นาทีแล้วหายไปนะครับไม่ใช่ไข่หมายถึงไข่แตกแล้วเนี่ยนะฮะตัวบอสจะอยู่แค่30นาทีแล้วหายไปนะฮะเมื่อตีบอสเสร็จ นะฮะเมื่อตีเลิฟทลอสเสร็จนะฮะ รอบๆยิมเนี่ยนะฮะจะมีปิ๊ปปี้ภูลินบูนะฮะซื้อบาเมะนะฮะ โคโรโมรินะฮะเอมอนกานะฮะวาชิบอน ยายาโคมะแล้วก็ซูซูนะฮะ คือพ็อปด้วยนะฮะจะเกิดอยู่รอบๆยิม นะเป็นเวลา30นาทีเช่นกัน นะครับก็วางแผนให้ดีนะครับเพราะว่าบอสมันเกิดแค่30นาทีนะฮะอย่างวันพรุ่งนี้ผมก็จะไปตีในสวนสมเด็จตอนเที่ยง1ใบ แล้วก็มูฟย้ายมาตีแถวImpact Arena อีก นะฮะตรงศาลตายายอีก1ใบส่วนช่วง 17-18 นาฬิกาเนี่ยยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวก็คงนัดคุยกันในกลุ่มนะครับ อ่ะประมาณนี้ นะครับ บางที่อาจจะไม่มีนะบางที่อาจจะไม่มีก็ต้อง แล้วบอสมันไม่สามารถเชิญได้นะมันต้องตีใต้ยิมเท่านั้นนะฮะไม่มีบัตรฟรี นะฮะใครอยากได้ต้องไปเอาแต่ว่าอย่างที่บอกครับไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมันก็จะปล่อยมาอีกนะฮะอาจจะเป็นบอสธรรมดาแต่มันนานหน่อยคนที่ยังไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ตัวพวกนี้ไม่ได้เอาไปใช้งานอะไรเท่าไหร่หรอกนะครับ อย่างตัวนี้มันเป็นโปเกมอน Fairy บินก็จะมีโทเกคิสซึ่งเก่งอยู่แล้วนะครับผม เอาไปใช้งานแทนทดแทนกันอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าตัวมันเป็นยังไงนะครับ มาดูเลิฟโทลอสนะครับเป็นโปเกมอนพา Fairy บินนะครับ ตัวพอมันเป็นสองธาตุนะครับ นี่เป็นร่างอวตารนะจะมีร่างสัตว์อีกนะครับเป็นลูกเต่า อันนี้มีงูนะมีงู ก็มันจะแพ้ท่านะครับไฟฟ้าแพ้ท่าน้ำแข็ง แพ้ท่าพิษ นะครับแพ้ท่าหินและก็แพ้เหล็กนะครับ ก็เอาโปเกมอนที่มีท่าเหล็ก นะท่าหิน ท่าไฟฟ้าท่าพวกนี้มาตีแล้วมันจะทนนะฮะ ทนต่อท่าแมลงมังกรต่อสู้ดิน มืดและพืชนะครับ นะฮะก็เดี๋ยวไปดูว่าเอาตัวไหนไปใช้ตีเขาบ้างนะครับ ตัวที่จะเอาไปใช้ตีนะฮะก็จะแบ่งเป็น2ส่วนแล้วกันนะครับส่วนแรก ก็จะเป็นพวกเขาเรียกว่าอะไรเดียตัวหนักนะฮะ สำหรับคนที่มี Stardust ดันโปเกมอนเหล่านี้นะครับ ก็ Shadow Metagross ครับ Bullet Punch Meteor Mash นะครับโปเกมอน Shadow เนี่ยอย่างที่ผมบอกครับเหมาะกับการตีบอสตียิมมากบางตัวจะเหมาะกับ PVP ด้วยนะครับ นะฮะเพราะว่ามันตีแรงขึ้น 20% นะครับแต่ว่า ความอ่อนแอหรือว่าบางลงเนี่ยนะฮะ 17% นะครับประมาณนั้นนะ อ่ะแล้วก็ Mega ครับ Mega Diancie นะครับท่า Rock Throw Rock Slide นะครับ แล้วก็ Mega Gengar ครับท่า Hack Sludge Bomb นะครับShadow แลมเพอดอสนี่ตัวนี้มันตีแรงนะSmack Down ครับ Rock Slide แล้วก็ Shadow ไลพิเลียครับ Smack Down Rock Wrecker นะครับ แล้วก็ Mega ไทรันติต้าครับ ใครมีบ้างนะฮะ Smack Down Stone Edge นะครับ แล้วก็เมตากอสธรรมดานะฮะงานนี้ขนเมตากอสไปตีเลยได้นะครับ Bullet Punch Meteor Mash เหมือนกันนะครับ อ่ะสำหรับตัวธรรมดานะครับ Best Counter ผมก็ยังให้เลือกเป็นเมตากอสนะครับ ท่า Bullet Punch Meteor Mash ท่าเหล็กนะครับ แล้วก็ Thundurus นะครับนี่ร่างไอสัตว์นะ Volt Switch ครับ Wild Bolt Storm นะ Storm นะ Wild Bolt Storm นะฮะ แล้วก็เซครัมครับ Charge Beam นะ Fusion Bolt นะฮะ แล้วก็ Circuit Tree ครับ Thunder Shock นะฮะ Discharge นี่ แล้วก็ นิเฮลิโกะครับ Poison Jab Sludge Bomb นะฮะแล้วก็แลมเพอร์ดอสนะฮะ Smack Down Rock Slide นะครับแล้วก็ไลพิเลีย Smack Down Rock Wrecker คือท่าเหล่านี้นะครับที่ผมให้ดูเนี่ยบางคนเอ๊ะทำไมพี่ไม่เหมือน อีกอันนึงนะอย่างเมตากอสเนี่ยถ้า PVP เนี่ยผมจะใช้อีกท่าหนึ่งนะฮะ นะแต่ว่าตีบอสตียิมแต่ละตัวเนี่ยนะฮะมันขึ้นอยู่กับว่าเราเอาไปตีตัวอะไรด้วย นะฮะเราเอาไปตีตัวอะไรถ้าจะเปลี่ยนไปตามตัวที่เราตี นะครับอย่าไปยึดติดว่าเอ้ยท่านี้เก่งสุดของตัวนี้ไม่ใช่ นะฮะมันขึ้นอยู่กับว่าเราเอาไปตีตัวอะไร นะครับอย่าง ไทแลนิต้าเนี่ย Smack Down Stone Edge เนี่ยเป็นท่าเก่งเขาเลยล่ะนะฮะที่จะเอาไปตีตัวบิน นะฮะ แต่ท่ามืดเขาก็มีถูกต้องไหมครับ ถ้ามืดก็เอาไปตีผีได้ นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ได้จำกัดว่าเฮ้ยท่านี้เจ๋งสุดมันขึ้นอยู่กับว่าคุณเอาไปตีตัวอะไรนะฮะคนเก่งเขาจะไม่พูดถึงหรอกครับว่าเอ้ยตัวนั้นแพ้ธาตุน้นธาตุนี้นะครับเขาจะพูดถึงเนี่ยท่านี้เอาไปตีตัวอะไรได้เอาชนะยังไงได้บ้างนะครับนะจำแค่นี้ก็พอแล้วนะครับมันมีเยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นมันมีตัวเดียวไม่ได้มันต้องมีหลายตัวครับ นะโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะฮะได้เลิฟทลอสในวันแห่งความรัก IV 100กันไปเลยนะฮะอย่าลืมกดไลค์นะจ๊ะ